สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ๋าวันนี้เรามาบาร์บีคิวกันอีกแล้ว อากาศดีนะพี่น้อง 20 องศา บาร์บีคิวหลังบ้านกันนี่แหละ น้องทามินจะทำข้าวจี่ด้วยนะพี่น้อง วันนี้เรามีหมูนะพี่น้อง ยายจะมานั่งพื้นเนี่ยวันเนี้ย นั่งพื้นกับนั่งเสื่อนี่แหละ ขอบคุณครับผม น้องทามินล้างมือยัง
Can I get food poisoning from that?
พี่ลาวินเอา food มาลูกมา ยายจะมีไอ้มันหวานเหมือนเดิมนะพี่น้องเอานั่นให้น้องแทมมี่ อบให้น้องแทมมี่มันหวาน You want to do your sticky rice?
What do I do? What?
Your sticky rice.
What do I do?
Hold on, let me show you.
Can I eat a bit? Out.
พี่ลาวิน
Sweetie cat.
สวัสดีค่ะ
Not this shirt on. Sweet.
ดับฟ้า <laughs> น้องทำลินจะมาทำอะไรคะ ข้าวจี่พูด say can you say ข้าวจี่น้องแทมมี่ข้าวจี่เอาปั้นกินข้าวแล้วพี่น้อง วันนี้จะมาทำข้าวจี่พาน้องทำลินมาทำข้าวจี่นะพี่น้อง นางปั้นกินข้าวก่อน นี่ให้พี่ลาวินเอาซอสเสร็จยามีมันเดี๋ยวให้น้องทำลินปั้นข้าวจี่ก่อน เอาสิ
Tamarind. Tamarind.
เอาปั้นอย่างนี้ค่ะ อ่ะเอาค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะพี่น้อง
I've never heard of grilling sticky rice.
เอาอีกทางหนึ่งค่ะคุณหนูค่ะ
Oh no, egg.
Another side ค่ะ Other side.
They're grilling sticky rice and egg.
ลาวิน you want to do it yourself? Your one. เอาไหม
No, I don't like it.
พี่ลาวินไม่ชอบอ่ะ
You don't have to eat it.
I don't want it now.
เธอไม่จำเป็นต้องกินก็ได้หรอพี่น้องทำเองบอกเขานิ่มได้ดีพี่น้องปั้นๆเลยลูกได้สี่ก้อนนะน้องแทมมี่สี่ก้อน four ได้สี่ก้อนนี่ไงก็ข้าวน้อยค่ะแม่เอามาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะคุณหนูค่ะ No, we have to cook a bit first. Make it firm. ต้องทำให้มันติดๆให้มัน firm ๆก่อนแล้วค่อยมาทาไข่ ไม่งั้นข้าวมันก็จะหล่นลงมานะลูก
Tamarind.
ปิ้งไว้ก่อน
Prima.
เห็นไหมพี่สิคะ Is it big girl? Press, press ฮะโอ้ press hard เลยพี่ลาวิน turn ให้ mommy หน่อยสิ <laughs> No, I mean the hot dog ครับ เก็ตดิอ่ะเอาทองนี้ลูกอ่ะ
What's that red stuff inside of them?
Holy chili ฮอทดอกเผ็ดนะพี่น้อง
Really?
เนี่ยเผ็ดฮอทดอก มันฮาลาพี่โนฮอทดอกนะลูก
What Mum's doing right now. Should I fail on purpose?
เธอลูก
I know, I'm failing. I'm doing it on purpose.
น้องทำเบน watching live in doing it.
This one's not cooked that much. That one's not cooked that much. That one over there.
Sure.
Oh.
What about pork? Turn the pork สิลูก Lavin, what you been eating? Your mouth is getting some food stuck into it.
Cream eggs.
<laughs> กินเหมือนเด็กน้อยเลยอายุจะ15แล้วนะลูกปากเนี่ยยังเลอะอยู่เลยอ่ะอยู่ว่าไปเซ็ตอ่ะ
No, it's ramen noodles, that's why.
Really?
Yeah, because
กินในมาม่าราเมน
No, it's not mama.
ราเมนนั่นแหละ ยังติดปากเหลืองเฮ้อเฮ้ออยู่เลยพี่น้อง14 15แล้วทำตัวเหมือนเด็กอยู่เลยพี่ไลวินอะไข่พี่น้องที่ยาเอาไปซื้อยูฟาร์มแล้วพี่น้องเหลืองดีดีไข่เหลืองดีดีหมูยามันอาจจะออกเป็นสีขาวๆเพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำมันหอยพี่น้องถ้าใส่น้ำมันหอยอาจจะเป็นสีแบบน้ำตาลน่าทานกว่านี้นะฮอทดอกกับหมูของเราเสร็จแล้วนะพี่น้องฮอทดอกเผ็ดพะนะยาบ่เคยซื้อมากินเที่ยวหรอกมันสิเผ็ดบ่แล้วเบิ่งจะถามพ่อเขากับลูกน้อยก็เล่นกันคือเก่าเลยน้องทำนี้มาทาไข่
มึงทำเรื่องเล่นเกม
<laughs> น้องทำนี้เล่นเกมเหรอลูก You get the plate. Where all the plate, honey?
I need to wash my hands.
ทาไข่ทาไข่อย่าเอาผมทาลงไปด้วยนะลูกโอเค ใส่กริลเลยครับกริลเลยค่ะน้ำมันยังไม่ใส่อย่างนั้นค่ะ ใส่อย่างนี้ค่ะ โอเค good girl. ฟังเสียงนกเสียงกาพร้อมข้างบ้านเพิ่นทาสีนอย่างก็เอิ้นพี่น้องหัวคิงหัวไม่คิงหัวโอ้ยเอิ้นว่าอย่างวะ gate ไอ้ fence แม่พี่น้องรั้วบ้านนั่นแหละเออเนาะใจเย็นเถอะน้อยคุณแม่เอ้ยใส่ไปเลยค่ะคุณหนูค่ะใส่ไปนั้นละค่ะดูสาวน้อยทาไข่ไปก็แล้วกันนะพี่น้องอากาศดีมากเลยอ่ะ20 องศา
I know what we're gonna choose. I'm telling you.
ว่า พี่ลายวินไม่กินนะข้าวเหนียว You don't like sticky rice with the egg like that?
No, not with egg. I hate egg.
They have another sticky rice pot in the house, darling, if you want.
I don't like egg. Egg may alloy.
Egg ไม่อร่อย ไม่ว่าจะไข่ต้มไข่ดาวไข่อะไร
No chance. Mum,
ก็ไม่กินนะ
can I eat my hot dog now? What's this?
ครับผม ไปเอา plate มานี่ไปเอาเอ go get the plate ไปเร็ว The pork's done. Can you bring the plate here? They give the Lavin, come you take the bread to your dad as well. ไปเร็ว สาวน้อยของแม่
It's probably just like salt, I don't know. Depending.
Look at my hot dog. <laughs> Oh my god. Guys, guys, look at my hot dog.
<laughs> ไหนพี่เราไปดูซิ
That looks ridiculous.
I know.
Look ridiculous เลยลูก
I'm Yattle.
อร่อยไหม
Yeah. I need some. I need some hand.
I don't know.
อันนี้เขาจีกแล้ว แล้วก็มันเผา อากาศดีพี่น้อง มื้อนี้วัน พฤหัส นี่ของน้องทำลินพี่น้อง มีมันเผาด้วย ก็ไม่ได้ใหม่แห้งหรอก <laughs> นี่ ของยาไม้หนึ่งอยู่ตรงนั้น นี่นางกำลังกินอย่างอร่อยอร่อย พ่อเขาอยู่ตรงนั้น Say hi. เขากินเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง กับพี่ลาวิน น้องทำกินอย่างอร่อยอร่อยไหมคะคุณหนู อร่อยไหมคะ อร่อยเลยลูกนี่มาหน่อย นี่ Your sweet potato here นะลูกนะ มีชีสด้วย ร้อน โอเค bye bye ก่อน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแล้วลูก ทาครีมกันแดด <laughs> เหงื่อแตกออก พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องจ้ะ สวัสดีจ้ะ bye พี่น้อง bye สาวน้อยใกล้ๆให้ดูอีกทีหนึ่งให้ดูใกล้ๆ
How do I?